ครัวบันนี่ค่ะ วันนี้จะมาเสนอไอเดียดอง 20 แบบคอนโด ไอเดียจัดร้านแบบห้ามชนลมห้ามพัดเลยจ้า
ตอนแรกนะคะก็เตรียมของไว้กะว่าจะขายตอนเย็นๆช่วงวันศุกร์นะคะแต่ก็ยังไม่ทันได้ลงยังไม่ทันได้ขายเลยค่ะ ขายแค่เพื่อนๆก็หมดแล้วใครอยากทำขายนะคะ ก็แค่เตรียมกุ้งนะคะ แล้วก็แช่โซดาให้กุ้งแบบเด้งกรอบล้างให้ดีก่อนนะคะ เตรียมน้ำปลาดองค่ะ น้ำปลา1ถ้วยน้ำตาล1ถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ3ถ้วย
ต้มให้ดีเคี่ยวให้หอมเลยนะคะ พักน้ำปลาดองให้เย็นเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาเทใส่กุ้งของเราเลยค่ะ โรยงาลงไปค่ะ
ไข่ค่ะ โรยงานิดนึง แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ อย่างน้อย 3 ชั่วโมง หรือว่าแช่ไว้ข้ามคืนค่ะ อันนี้แช่ไว้ 1 คืนแล้วนะคะ ก็โรยพวกกระเทียม ซอยพริกนะคะ แล้วก็ผักชีอะไรพวกนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นลังโฟมนะคะ เอามาใส่ผักใส่น้ำแข็งจัดนิดนึงนะคะ เผื่อใครอยากเอาไปทำขายนะคะ มันจะได้แบบดูเย็นๆ น่ากินสดๆ เด้งๆ ค่ะ